สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาบำรุงบอนสีนะคะพร้อมกัดสีบอนสีให้สีสวยนะคะคุณผู้ชมบำรุงให้เขาแตกกอดีนะคะพุ่มสวยใบใหญ่นะคะคุณผู้ชม แม่วีจะมีวิธีและเคล็ดลับดีๆยังไงนะคะ เราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ
ฮกหลงค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะกระถางนี้นะคะใบก็เขียวนะคะบางใบก็สีสวยสวยนะคะคุณผู้ชมเป็นเอกลักษณ์ของฮกหลงนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสีชัดเจนมากเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ยสีสะใจบาดตาบาดใจไม่หวีเลยนะคะนี่เลย สีสวยๆแบบนี้นะคะ จากเขียวปีนะคะแม่วีก็จะทำสูตรนี้นะคะให้เป็นสีสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเขียวๆแบบนี้นะคะ ต้องใช้สูตรนี้เลยนะคะ วันนี้แม่วีก็จะมาบำรุงนะคะพร้อมกัดสีฮกหลงนะคะให้เขามีสีสวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เขียวนะคะเขียวๆบางทีก็สีสวยๆนะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะที่จะทำให้เขาสีสวยนะคะคุณผู้ชม เราไปใช้สูตรนี้เลยค่ะเริ่มทำกันเลยค่ะ
วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาบำรุงบอนสีนะคะทำยังไงให้บอนสีงามเกินคาดเลยนะคะคุณผู้ชมสีเข้มสะใจนะคะใบอวบใบใหญ่นะคะนี่ค่ะสวยงามตลอดทั้งปีเลยนะคะพร้อมกัดสีใบนะคะทำให้สีสันของใบของบอนสีนะคะสีสวยงามเข้มสะใจนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะมีวิธีทำยังไงนะคะเคล็ดลับดีๆยังไงนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ แม่วีก็จะใช้นะคะนมจืดนะคะนมจืดก็จะมีแคลเซียมวิตามินนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้บอนสีลำต้นแข็งแรงแตกกอเร็วนะคะไม่เฉพาะบอนสีนะคะคุณผู้ชมไม้ดอกไม้ประดับนะคะพืชผักชนิดอื่นนะคะใช้ได้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะนมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์เยอะมากนะคะนี่ค่ะก็จะช่วยเร่งการย่อยสลายนะคะในสิ่งที่เราผสมเข้าไปให้เร็วขึ้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เพื่อจะไปบำรุงนะคะให้ใบใหญ่นะคะลำต้นแข็งแรงนะคะเพิ่มสีสันให้เข้มสะใจเลยนะคะคุณผู้ชม ต่อไปแม่วีจะใช้ไข่นะคะ คุณผู้ชมจะใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะแม่วีก็จะใช้ไข่ไก่นะคะหนึ่งฟองนะคะก็จะมีวิตามินนะคะช่วยทำให้พืชผักไม้ดอกไม้ประดับนะคะแข็งแรงใบเขียวงามเจริญเติบโตเร็วนะคะคุณผู้ชมไข่นะคะ แล้วก็แม่วีก็จะใช้ผงชูรสนะคะคุณผู้ชมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะกระตุ้นสร้างรากให้เร็วขึ้นนะคะเร่งรากเร่งการแตกหน่อให้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็แม่วีจะใช้นี่ค่ะมะนาวครึ่งซีกนะคะใช้ครึ่งซีกพอนะคะคุณผู้ชม มะนาวก็จะมีความเปรี้ยวนะคะความเป็นกรดอ่อนๆก็จะช่วยทำให้บอนสีนะคะมีสีสันนะคะที่เข้มขึ้นค่ะ ก็จะมีสารหอมระเหยนะคะก็จะช่วยขับไล่แมลงได้ด้วยนะคะนะคะสารหอมระเหยนะคะตรงเปลือกนะคะคุณผู้ชมขับไล่มดแมลงได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบอนสีของเราก็จะชอบความเปรี้ยวอ่อนๆนะคะกรดอ่อนๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะกัดสีใบให้เขาสีเข้มสะใจเลยนะคะนี่ค่ะสำหรับมะนาวนะคะ เมื่อวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็ตอกไข่เลยค่ะ นะคะ ใส่ถ้วยเลยนะคะใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับเปลือกจะทิ้งนะคะเรานำไปขยำขยำนะคะ ใส่โรยต้นไม้ได้นะคะนะคะจากนั้นแม่วีก็จะตีให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อแม่วีตีไข่ละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะใส่นะคะ นี่เลยค่ะนมเปรี้ยวนะคะใส่ไปเลย หนึ่งขวดนะคะคุณผู้ชมนมเปรี้ยวหนึ่งขวดค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนมจืดนะคะแม่วีจะใช้สี่ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมสี่ช้อนโต๊ะเลยค่ะบำรุงให้บอนสีของเราแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตนะคะ ใบเขียวงามนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำนะคะผงชูรสนะคะแม่วีจะใช้แค่หนึ่งช้อนชานะคะคุณผู้ชม นี่นะคะเร่งรากบำรุงรากให้แข็งแรงนะคะกระตุ้นสร้างรากนะคะ นะคะ ใช้หนึ่งช้อนชานะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราคนให้เข้ากันเลยนะคะ
และหลังจากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะ บีบมะนาวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ บีบน้ำมะนาวนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมใส่ไปเลยค่ะ เร่งกัดสีเพิ่มให้เขามีสีสันสดสวยนะคะคุณผู้ชมเราคนให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราคนให้เข้ากันแล้วนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะ เตรียมน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะนี่ค่ะแม่วีก็เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำเปล่าสิบลิตรนะคะ นี่ค่ะแม่วีก็จะใช้นะคะ น้ำเปล่าสิบลิตรต่อนะคะปุ๋ยบำรุงนะคะสี่ช้อนโต๊ะนะคะคุณผู้ชมถ้าห้าลิตรนะคะคุณผู้ชมก็ใช้สองช้อนโต๊ะนะคะแม่วีใช้สี่ช้อนโต๊ะค่ะ นี่แหละค่ะจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็นำไปราดรดต้นบอนสีนะคะนี่ค่ะแม่วีก็จะใช้ทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะคะ หนึ่งอาทิตย์ก็ใช้ครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนะคะบำรุงให้เขาลำต้นแข็งแรงนะคะแต่กอดีใบใหญ่นะคะใบอวบนะคะให้เขามีสีสันที่สวยงามนะคะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะใช้นะคะ นี่ค่ะตักใส่บัวรดน้ำเลยค่ะ นำไปราดรดนะคะนำไป รดต้นบอนสีนะคะ
ฮกหลงค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะใบเขียวๆแบบนี้นะคะสีก็ยังไม่ค่อยเข้มนะคะ นี่ค่ะแม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะราดรดลงไปเลยค่ะ บำรุงให้เขาแตกกอดีนะคะคุณผู้ชมลำต้นแข็งแรงนะคะพร้อมกัดสีใบให้เขาสีสวยๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ กระถางนี้ก็รดเลยค่ะรดเลยนะคะ บำรุงนะคะ แต่กอดีลำต้นแข็งแรงเป็นพุ่มสวยนะคะใบใหญ่สีสวยสดใสนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะนี่ค่ะเขากำลังแตกกอขึ้นมาแล้วนะคะแตกใบนะคะนี่ค่ะ สองสามใบนะคะนี่ค่ะใช้สูตรนี้บำรุงเลยค่ะคุณผู้ชม รับรองนะคะ บอนสีของคุณผู้ชมนะคะจะสวยนะคะนี่ค่ะใบโอ้ยเริ่มสวยแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เขาก็จะค่อยๆกัดสีไปเรื่อยๆนะคะทำให้ใบของเขาสวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ
เราควรจะบำรุงนะคะสูตรนี้นะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมเขาจะได้แตกกอแบบนี้นะคะใบสวยๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะใบใหญ่ใบอวบสีสวยนะคะลายชัดเจนแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เราควรบำรุงบ่อยๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แตกกอดีบำรุงให้เขามีสีสวยเข้มนะคะ กระถางนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเขาจะเป็นพุ่มสวยนะคะนี่ค่ะ สีสวยนะคะสีสันสดสวยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมแตกกอเยอะนะคะนี่เลย ใช้สูตรนี้บำรุงนะคะคุณผู้ชมสีก็จะได้สวยสวยงามชมพูปิ้งเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะสีสันโดนใจสะใจมากเลยนะคะคุณผู้ชม แพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสายนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะดอกสวยๆแบบนี้นะคะต้นอวบๆกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เราบำรุงเลยค่ะ เราก็บำรุงได้นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แต่บอนสีนะคะ นี่ค่ะแพรเซี่ยงไฮ้คุณนายตื่นสาย เราก็บำรุงได้ค่ะ ราดรดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ บำรุงด้วยสูตรนี้นะคะเขาก็จะได้ดอกสวยๆนะคะกอใหญ่ๆลำต้นแข็งแรงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ รดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรดเลยนี่ค่ะ บำรุงได้ทุกอย่างนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะบอนสีนะคะ ราดรดด้วยสูตรนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรบำรุงบอนสีนะคะ พร้อมกัดสีให้สีสวยสวยแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ บำรุงให้เขาเลยนะคะจะได้สีสวยๆนะคะกอใหญ่ๆแบบนี้นะคะลำต้นแข็งแรงนะคะใบใหญ่สีสวยใบอวบนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ